นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง อดีตรักซาตานร้าย ตอนที่สี่ สำนักงานใหญ่ของภัคดนัย ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่และรีสอร์ทมากมายทั่วประเทศ ยังคงมีตัวเจ้าของและลูกสาวกำลังนั่งถกเถียงกันเรื่องธุรกิจรีสอร์ทที่เขาใหญ่ ซึ่งตอนนี้กำลังประสบปัญหาขาดทุน จนถึงขนาดที่ว่าเจ้าตัวจะต้องประกาศขายเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายกับโรงแรมอื่น อะไรนะคะพ่อ ภาคินีร้องเสียงแหลม เมื่อผู้เป็นบิดาเพิ่งจะบอกกับเธอถึงเรื่องรีสอร์ทที่จำใจต้องขายให้กับบริษัทคิงกรุ๊ป ใจเย็นๆสิเยนี พ่อเองก็กลุ้มใจไม่แพ้แกหรอกนะ ภัคดนัยบอกลูกสาวด้วยน้ำเสียง ซึ่งแสดงความไม่สบายใจ แต่เรื่องแบบนี้มันใจเย็นไม่ไหวหรอกค่ะพ่อ ภาคินีแทบจะยกมือขึ้นยีผมตัวเอง พ่อไม่น่าทำแบบนี้กับเพื่อนของนีเลย พ่อไม่มีทางเลือกนะ เขาบอกกับลูกสาวด้วยความเครียด ไม่ใช่เขาไม่รู้ แต่เขาไม่มีทางเลือกต่างหาก ในที่สุด แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังต้องถอนหายใจ เพราะเธอรู้ว่าทางบริษัทของเธอก็ประสบปัญหามากเช่นกัน พ่อคิดว่าเยรุ้งจะช่วยเราไหมคะ พ่อไม่รู้หรอก ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหนูรุ้ง ภัคดนัยเอ่ยออกมาอย่างหนักอก สงสารเยรุ้งจัง แบบนี้ถ้าเยรุ้งรู้ก็คงต้องยอมช่วยเราแน่ๆ แต่ที่ผ่านมาเยรุ้งก็เจ็บมามากพออยู่แล้ว ภาคินีถอนใจ ใบหน้าเศร้าหมอง เพราะสงสารเพื่อนสาวที่ตนสนิท เธอรับรู้ปัญหาของเพื่อนที่ต้องเสียคนรักไป ซ้ำร้ายต้องได้กลับมาเจอกัน ทั้งที่อีกฝ่ายยังคงแค้นที่ถูกทิ้ง แต่เธอก็ภาวนาให้เพื่อนรักของเธอยอมช่วย แม้ว่ามันจะดูเป็นการเห็นแก่ตัวก็เถอะ ส่วนทางด้านของกิตทวีที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกับรุ่งนรา ท่ามกลางลานอาหารโล่ง มีวิวทิวทัศน์ มีวิวทิวทัศน์เป็นภูเขาและดวงดาวท่ามกลางธรรมชาติภายในร้านไม่ได้หรูหราแต่ประดับ ประดับตกแต่งด้วยดวงไฟดวงเล็กๆระยิบระยับ น่านั่งชิล บวกกับดนตรีสดทำให้มีคนมากหน้าหลายตามานั่งดื่มด่ำ ไม่ใช่แค่เพียงเธอและแขก วี ไอ พี ของรีสอร์ทที่ดูจะสบายอกสบายใจ เธอเงยหน้ามองดูดวงดาว เพราะไม่อยากมองคนตรงหน้า ให้เจ็บปวดมากไปกว่าเดิม คราวนี้เขาสั่งอาหารให้เข้ากับไวน์ที่เขานำมาเอง บริกรจึงหยิบแก้วทรงสูงราคาแพงให้ทั้งคู่ ชิมไวน์สักหน่อยไหม กิตทวีเอ่ยชวนแต่หญิงสาวกลับส่ายหน้า ฉันไม่ชอบค่ะ ดื่มสักหน่อยเถอะน่า เพราะเรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้มันเครียดพอสมควรเลยเชียวล่ะ ชายหนุ่มบอกด้วยท่าทางจริงจัง ทำเอาหญิงสาวขมวดคิ้วมุ่นอย่างสงสัย เขามีอะไรต้องการจะคุยกับเธออย่างนั้นหรือ คุณมีอะไรจะคุยกับฉันหรอคะ เขาเอนตัวสบายๆ ท่าทางของเขาดูจะใจเย็น จนคนที่อยากรู้ รู้สึกกระวนกระวายใจ ไม่ต้องรีบหรอกนะ เขาจงใจยั่วโมโห ขณะที่เขาจิบไวน์ไปด้วย ดื่ม เขายกแก้วชนกับแก้วของเธอ คนขี้หงุดหงิด จึงจำใจต้องยกไวน์ขึ้นดื่มแม้จะไม่ชอบ ไวน์รสนุ่มไม่ขมอย่างที่เธอคิดไว้ก่อนหน้า ทั้งที่เธอไม่ชอบดื่ม แต่มันก็พอทำให้ดื่มได้ จนกระทั่งหมดแก้วแรกเขาก็รินให้เธออีกแก้ว ตอนนี้คุณภัคดนัยประสบปัญหาทางการเงิน เขาเอ่ยขึ้นมาลอยๆ ราวกับพูดเรื่องดินฟ้าอากาศ รุ่งนราเงยหน้ามองเขาตาโต อย่างไม่อยากจะเชื่อ ในใจคิดอย่างตะหงิดตะหงิด ว่าทำไมจู่ๆกิตทวีถึงได้เข้ามาวุ่นวายในรีสอร์ทได้ โดยไม่คิดถึงเรื่องมารยาท เดาได้เลยว่าเธอต้องเจอเรื่องเลวร้ายอย่างแน่นอน แล้วฉันก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณภัคดนัย ถ้า เขาแกล้งทิ้งท้ายประโยชน์อย่างใจเย็น จนเธอรู้สึกอึดอัด ถ้าอะไร เธอเร่งเร้า เขาจึงยิ้มมุมปากแล้วเอ่ยต่อ ถ้าเขาขายรีสอร์ทให้กับฉัน คุณลุง เอ่อ คุณภัคดนัย ตกลงจะขายรีสอร์ทหรือคะ ทีแรกท่านก็ยังลังเล แต่ฉันยินดีจ่ายมากกว่าที่เขาต้องการ โดยแลกกับข้อเสนอเพียงเล็กน้อย จู่ๆกิตทวีก็หยุดพูดอีก ทำเอารุ้งนภาต้องกลั้นใจ ถ้าภัคดนัยตอบตกลง แปลว่าที่นี่ก็ต้องเป็นของเขา และเธอคงไม่ยอมทนอยู่เผชิญหน้ากับคนใจร้าย ให้เจ็บช้ำอย่างแน่นอน เธอต้องไปจากที่นี่แน่ๆ เขาอาจไม่ต้องไล่เธอออก แต่เธอจะไปจากเขาเอง คุณลุงตอบตกลงหรือยังคะ เธอเร่งเร้าเขาอีก ทว่าเขายังลีลา ดวงตาของเขาเป็นประกายเจ้าเล่ห์ รุ้งนรายกแก้วดื่มเพื่อระบายความเครียดที่เขาก่อให้เธอ คุณจะพูดอะไรก็พูดมาเถอะน่า เขายิ้ม ฉันยินดีให้มากกว่าคุณภัคดนัย ต้องการถึงสองเท่า เขาบอกยิ้มยั่ว ถ้าเดือดร้อนเรื่องเงิน คุณลุงคงไม่มีทางปฏิเสธแน่นอน เธอคาดเดา ดวงตาหวานปนเศร้า จับจ้องเขาอย่างรอคอยคำตอบ และเขาก็ยังคงใจเย็นจนเธอรู้สึกหงุดหงิด ขณะที่เธอต้องตั้งใจฟัง ทั้งที่หัวใจดวงน้อยเต้นระรัว ใช่ ความลังเลของคุณภัคดนัยหายไปทันทีหลังจากได้ยินข้อเสนอที่ฉันบอก ข้อเสนออะไรคะ ฉันจะซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นไร่องุ่นอยู่หลังรีสอร์ทกับที่ว่างท้ายรีสอร์ท ฉันจะปรับปรุงที่นี่ ถ้าเธอจะมาเป็นเลขาของฉัน สิ้นคำพูดของเขา รุ้งนราก็เอ่ยสวนทันควัน ฉัน ฉันไม่เข้าใจ เรื่องนี้มาเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย เขายิ้มมุมปาก ก่อนจะยกไวน์ขึ้นดื่มอย่างใจเย็น เพราะฉันจะไม่ตกลงใจช่วยอะไรคุณภัคดนัยทั้งนั้น ถ้าเธอไม่ยอมมาทำงานกับฉัน เขายังคงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ หมาย หมายความว่า เธอยังงง ฉันว่าเธอเข้าใจนะ รุ้งนรา เธอพ่นลมออกจากปากที่ยังอ้าค้าง ไม่มีทางคุณลุงไปกู้กับธนาคารก็ได้ <laughs> เธอคิดหรอว่าธนาคารจะปล่อยเงินกู้ให้คนที่กำลังเข้าตาจน ไม่รู้หรือไงว่าพ่อเพื่อนของเธอจะหมดตัวอยู่แล้ว เขาพูดไปหัวเราะไปอย่างเยาะเย้ย และถ้าเธอไม่โง่เกินไปนัก เธอก็น่าจะรู้ว่าฉันให้มากกว่าธนาคาร พอเขาพูดจบ รุ้งนดาก็กำก้านแก้วไวน์จนแน่น เธอยกไวน์ดื่มอย่างจิตตก นี่เขาเอาเธอมาเป็นข้อต่อรองหรือนี่ ถ้าเธอไม่ยอมไปเป็นเลขาให้เขา คุณลุงก็จะไม่ได้เงินก้อนนี้หรอ ไวน์หมดแก้วทันที ดวงตาคมเข้ม จ้องมองคนคออ่อนอย่างอารมณ์ดี ขณะที่เขาค่อยๆเติมไวน์ให้เธอใหม่ รุ้งนดามองการกระทำของเขาอย่างขุ่นใจ นี่เขากำลังแก้แค้นเธออยู่ใช่ไหม ฉัน เธออึกอัก เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันจะให้เวลาเธอคิดหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้จะมาฟังคำตอบจากเธอ แล้วจะให้เธอตอบเขาเช่นไรล่ะ แค่ได้พบกับอดีตคนรักที่เธอไม่เคยลืมเขา มันก็ทรมานมากพออยู่แล้ว และถ้าเธอต้องทำงานกับเขาจริงๆ ต้องเจอกับเขาทุกวันจริงๆ หัวใจของเธอคงแหลกสลายเข้าสักวัน แล้วเธอจะทำอะไรต่อไปได้ จบแล้วนะคะ อดีตรักซาตานร้าย ตอนที่สี่เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ คุณรักษาสวัสดีค่ะ